นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย ไอตัวนี้สองหมื่นห้าพันวอนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเนาะเฟิร์นนะครับที่เกาหลีใต้เนาะเขาก็มีการเพาะพัฒเพาะพัฒนาเนาะ นะครับ ราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะ ก็กระถางหนึ่งนะครับผมไอ้เฟิร์นไม่รู้ว่าชนิดไหนบ้างเนาะหนุ่มเกษตรก็ไม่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 มีความรู้เรื่องเฟิร์นเนาะ ไอ้อย่างเฟิร์นตัวนี้นะครับพี่ๆเพื่อนก็ อ่าบางท่านก็จะรู้ดีเนาะนะครับแต่หนุ่มเกษตรไม่รู้นะครับเรื่องเรื่องเฟิร์นไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ เป็นเฟิร์นหูช้างหรือเฟิร์นเขากวางหรือเฟิร์นอะไรนะครับหลากหลายเฟิร์นสบาย มี ร้อยกว่าชนิดหรือว่ามีมากเท่าหนุ่มเกษตรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็เลยมาอัปเดตให้ดู นะครับเป็น ไม้นะครับผมเป็นไม้ตระกูลเฟิร์นนะครับ ถือว่าหายากมากนะครับในในในเกาหลีใต้นะครับผมเป็นเป็นไม้ที่หายากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าขายดีแล้วก็ราคา ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกัน ซึ่งกระถางนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน วอนก็จะเป็นเงินอยู่ อืม หก ร้อย นะครับถือว่าตีไว้เจ็ดร้อยเลยก็ได้นะครับผม เนี่ยถือว่าราคาค่อนข้างดี เราจะใส่กระถางแบบนี้ นะครับนอกจากนี้อันนี้โอ้โหนี่แพงมาก สี่หมื่น วอน สี่หมื่น วอนนะครับผม ก็ตกไป เนี่ยประมาณนี้ ตกไปกระถางละ ตีไว้พันหนึ่งเนาะประมาณพันหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ คล้ายๆหูช้างเนาะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า อันนี้ขายดีมากนะครับผม แล้วเอาไปประกบยิงกับไม้น่ะจะสวยงามนะครับผม วันนี้ไม้เข้าเยอะนะครับ
มีของไว้แล้วล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นเฟิร์นแคระเนาะ
ทั่วทีป
เนี่ยถ้าจะทำเป็นไม้กระถางแขวนโชว์นะครับผมสวย เออ วันนี้ต้นไม้มาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแขวนหรือว่าเป็นงานกระถางเนาะ แล้วก็ไม้ดอกก็เยอะเหมือนกันอันนี้จะเป็นลิปติกนะครับผม ราคาอยู่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยตอนนี้กำลังจะเป็นดอก กำลังจะออกดอกใหม่ นี่ก็จะเป็นไม้แขวน นะครับ สำเร็จรูปเนาะ เนี่ยพร้อมกระถางนะครับผมสวยงาม น่ารักน่ารักนะครับผม ไว้แขวนโชว์ ว่าจะเป็นภูบาซินด่างนะครับไม้ในร่มก็จะเป็นพวกแนะนำเลยพวกบูภูบาซินด่างขายดีมากนะครับผมเป็นไม้ที่ ราคาก็ไม่ไม่ไม่แรงนะครับผมแล้วก็ด่างสวยเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ด่างเนาะแล้วก็ราคาไม่ไม่แรงนะครับเลี้ยงในร่มได้ไม่ว่าจะเป็นเดลีนะครับไม้ฟอกอากาศชั้นดี นะครับก็สวยงาม นะคริสต์มาสช่วงนี้นะครับ ขายดีมากนะครับหน้าคริสต์มาส เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้หนุ่มเล็กเราก็จัดนะครับจัดพื้นที่ เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม ไม้ของเรานะครับผมวันนี้มาเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดู ปลูบาซินด่าง นะครับไม้ด่างที่สวย ไม้ฟอกอากาศชั้นดีนะครับผม ไว้หน้าบ้านหรือไว้ในร่มนะครับตรงไหนก็ได้เอาแขวนในออฟฟิศนะครับโชว์ ทำเลื้อยนะครับตามทำซุ้มหน้าบ้านนะครับผมก็มีความสวยงาม ขายดีมากนะครับผมไม้ราคาถูกๆอยู่ราคาอยู่หมื่นสี่พันนะครับก็สามร้อยนิดนะครับผม เราก็จะแขวนโชว์ สวยงาม ดูนะครับใส่ใบสักนะครับไม้ฟอกอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกลางด่างหรือเฟิร์นนะครับเนี่ยพวกชนิดเฟิร์นนี่ก็คือไม่ขายนะครับผมแล้วก็หายากนะครับในเกาหลีก็คือ อ่าที่สวนหนุ่มเกษตรอยู่นะครับผมก็ มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเนาะนะครับสำหรับเฟิร์นใหญ่ๆสวยๆนะครับเอาไว้ถ่ายรูปนะครับผมเอาไว้ให้ลูกค้าได้เข้ามาได้ถ่ายรูปได้ชม นะครับ สวยงามมาก ต้นไม้ นะครับกระถางใหญ่กระถางขนาดกลางขนาดเล็กนะครับมีหมดเลย เงินงาช้าง
ขอประกาศลูกค้าทุกท่าน ออนิกบุฟเฟ่
หยุดนะมีไม้ดอกไม้ด่าง นะครับมีหลากหลายชนิดเลย ต้นไม้เยอะมากนะครับผม ถ้าจะให้หนุ่มเกษตรถ่ายแบบ ให้ละเอียดเลยนะครับคงคงไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม้มันเยอะมากก็แบบให้ดู คร่าวๆแล้วกันนะครับผมให้ดู โครงสร้างลักษณะสวนที่เราจัด นะครับรูปแบบไหนเนาะ ประมาณนี้ ส่วน ส่วนเฮาใหม่เรา วันนี้ทีมงานเรานะครับ เปิดสปริงเกอร์เนาะ เปิดสปริงเกอร์ รดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวก็จะปิดปิดแล้วนะครับผม อากาศเย็นมาก อันนี้ก็จะเป็นระบบไฟเหมือนกัน ชึบ นี่ก็เป็นระบบไฟ ปิดปิดปิด อืม ตัวไหนมั่ง ลุงเกษตรก็ จำแทบไม่ค่อยได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ นะครับ น่าจะโอเค นะครับไอ้ตัวนี้จะปิดเข้ามาเนาะ เพราะว่าเย็นมากนะครับผมอากาศเย็นมากเลย ส่วนด้านข้างก็จะเป็น เป็นผ้าเหมือนกัน ปิด สามสี่ชั้นด้วยกันเนาะนะครับถึงจะอุ่นได้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมี เครื่องทำความอุ่นเนาะปั่นความอุ่น ตาม ที่เขาตั้งไว้โดยโดยอัตโนมัติ อัตโนมัตินะครับผม เนี่ยน้องปาล์มเรานะครับทีมงานเราก็ทำโต๊ะชั้นวางเนาะ เนี่ย โต๊ะไม้นะครับผมต้นไม้ชั้นวาง ฟินแลนเซีย เนี่ยตรงนี้จะทำเป็นที่ถ่ายรูปเนาะเราก็เอา เงินเต็มบ้าน นะครับมาปลูกใส่ ขุดดินนะครับปรุงดินปรุงอะไรแล้วก็ขุดใส่แล้วก็ทำเป็นที่ถ่ายรูปไปเลย สวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกระเช้ากระเช้าที่ประดับฟินแลนเซียนะครับผม สวยมาก ให้วันนี้ให้ดูภาพรวมๆเนาะนะครับหนุ่มเกษตรก็ไม่สามารถที่จะเจาะได้แต่ละตัวนะครับ ซึ่งซึ่งมันเยอะมาก นะครับมากมายหลายอย่างเนาะ กระเช้าน่ารักน่ารักนะครับผม มืดแล้วนะครับผมเริ่มมืดแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับอัปเดตให้ดู เฟิร์นหูช้างนะครับผมเฟิร์นหูช้าง รู้บ้างไม่รู้บ้างเนาะ <laughs> ประมาณนี้แหละ